สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาร่าก้าเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Gatotkaca นะครับในตำแหน่งของ อี เอ็กซ์ พี Lane นั่นเองนะครับผมและก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Gatotkaca ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Gatotkaca นะครับผมและอย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Gatotkaca ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Gatotkaca ได้นะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือเดียลอดนะครับก็เพราะว่าตัวละครเดียลอดนะครับมีเจาะเกาะกายภาพที่ค่อนข้างรุนแรงนะถ้าเจอเอามาหนึ่งหนึ่งกันในเลนนี่บอกเลยว่าเราสู้ยากมากเลยนะครับเผื่อๆอาจจะโดนพี่แกปิดได้เลยนะสำหรับตัวละครเดียลอดนะครับตัวละครต่อมานะครับผมนั่นคือ X-Borg นะครับก็เพราะว่าตัวละคร X-Borg นะครับสามารถสร้างความเสียหายแท้จริงได้นะครับและที่สำคัญคือตัวละครพี่แกเนี่ยตายยากมากเลยนะครับผมไหนจะมี passive อีกนะครับแล้วก็ด้วย ulti ของพี่แกนะครับสามารถต้าน ซี ซี ได้ด้วยนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Gatotkaca ได้นะและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Gatotkaca นะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับผมโล่แห่งอาเทนามงกุฎเหมันและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้แก้ทาง Gatotkaca นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับโล่ผู้พิทักษ์ง้าวทะเลคลั่งคาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Gatotkaca ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Gatotkaca นะครับผมไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูกคุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม Gatotkaca นะครับสายที่ผมจะเอามาเล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็นสายกึ่ง damage นะคือไม่ได้ออก damage แบบว่าทุกชิ้นเลยนะครับก็จะมีความถึกอยู่บ้างนะครับแต่ก็จะมีไอเทมหลักๆนะครับที่ผมเอามาใช้นะก็จะเป็นตัดเลือดเวทนะครับแล้วก็เป็นดาบชาสวรรค์นะครับแล้วก็เข็มขัดนะก็ต้องบอกว่าเป็นสามไอเทมนะครับที่ค่อนข้างน่ากลัวนะสำหรับ patch นี้เลยนะครับผมแต่ด้วยความที่ Gatotkaca นะครับมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเข้าสุดนะถ้าไม่มีเพื่อนรับนี่อาจจะตายฟรีได้เลยนะครับผม
筋肉は鋼のよう。骨はダイヤよりも硬い。
แต่ก็ต้องบอกว่าต่อให้เราไม่ได้ออก damage ครบนะครับแต่ตัวละคร Gatotkaca นะครับมันก็ยังมี passive ของตัวเขาอยู่นะ ซึ่งบอกเลยว่าสามารถทดแทนตรงนั้นได้เลยนะครับในเรื่อง
伝説は永遠に。
damage นะ แต่ตานี้เจอคามิล่านะครับซึ่งเราก็ไม่น่าจะบวกกันอยู่แล้วในเลนนะครับบอกเลยว่าสู้กันลำบากนะเพราะค่อนข้างถึกกันทั้งคู่นะครับ
これが真の男の生き方だ。
แล้วคามิล่าเนี่ยเขาเอา spell แก้แค้นมาด้วยนะ ก็คือยืนกันหนาๆเลยนะครับตานี้
心身統一。
ขอปูครับ และจูซินเหมือนจะขึ้นมาเขาไม่ลงล่างนะแต่เมจเราลงมาแล้วนะครับ
我こそが伝説である。労力なくして得るものなし。
ไม่อยากใช้แก้แค้นเท่าไหร่นะครับแต่ดูเหมือนต้องจ่ายนะ บอกเลยว่าเอาลงยากครับช่วงต้นเกมด้วยนะ
心身統一。
ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวเขาปิดเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าศัตรูเขาอยู่ล่างกันหมดเลยนะ
労力なくして得るものなし。
เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องรีบเวลสี่ด้วยนะเพราะว่าเต่าเกิดครับ ได้ไหมเพื่อน และไม่น่ารอดครับ เหมือนเขาจะแลกออร่านะครับ
伝説は永遠に。
แต่ดูเหมือนจะยังไม่ได้ passive ออร่าด้วยนะ ศัตรูยังไม่มานะครับจูเลียนยังไม่เห็นนะเพื่อน
これが真の男の生き方だ。
อ้าวแล้วเจอจูเลียนครับ โอเคเราได้เต่านะ
筋肉は鋼のよう。
ได้จูเลียนนะ ต่อได้ครับ
心身統一。
ถอยครับ ต้นเกมเราเปิดมาค่อนข้างดีนะ แล้วก็เราเอา spell แก้แค้นนะครับเพื่อมาทดแทนในเรื่องความถึกนะทำให้เรายืนใน fight ได้ค่อนข้างนานขึ้นนะครับ
伝説は永遠に。これが真の 男の生き方だ。
แต่ถ้าเจอเลลี่ late game ก็ค่อนข้างลำบากนะพี่แกยิงพุนเลยนะครับ
我こそが伝説である。
เลือกลงไปเติมล่างครับ และเรียบร้อยครับผมบูโน่โดนไปเต็มๆ
労力なくして得るものなし。
และเหมือนจะเอาป้อมแตกเลยนะ โอ้โหแล้วป้อมแตกเลยครับ คือเอาสุดเกินนะ ยังไม่ถึงห้านาทีครับพี่แกล่อป้อมไปแล้วนะ
筋肉は鋼のように、骨はダイヤよりも硬い。
เดี๋ยวเราลงไปเติมนะ อือหือโรเจอร์ไล่ขวนครับ และเหมือนเราไม่จำเป็นต้อง ulti เลยนะ
伝説は永遠に。
โรเจอร์พี่แกเก็บหมดครับ เราได้กระถางแห่งเปลวไฟมาแล้วนะครับได้ทั้งเรื่องตัดเลือดด้วยนะแล้วก็ได้เรื่อง damage ด้วยนะครับ
心身統一。
แล้วเหมือนจูเลียนจะอยู่ครับตรงนี้
我こそが伝説である。
buff ส้มหายนะเมื่อกี้ จูเลียนไม่ได้ไปครับ
An ally has slain the turtle.
เก็บนะ แล้ว skill ออกไปได้นะ
Killing spree.
โดยตา ulti ครับ อ่าแล้วเหมือนจะกลับทางนี้ครับไม่มีทางให้กลับนะ
労力 なくして得るものなし。
Double kill.
ต้องบอกไม่รู้จะหนีไปทางไหนแล้วครับโรยต้า
Request backup.
筋肉は鋼のように、骨はダイヤよりも硬い。
Battle spell in cooldown. An enemy has been slain.
これが真の男の生き方だ。
Ult is not ready. Your team destroyed a turret.
ได้ป่ะเพื่อน
An enemy has been slain.
เรารับหน้าให้เลยนะครับ โอเคครับ อันตีนะ
Request backup. Ult is not ready.
แต่จูเลียนเขาไม่ออกนะเขาเลือกที่จะรออยู่ในหญ้านะครับ
筋肉は鋼のよう、
Godlike.
骨はダイヤよりも硬い。
ต่อได้นะ
Double kill. Mega kill. Launch attack.
เดี๋ยวเราเอาป้อมเลยนะครับ
これが真の男の生き方だ。
Your team destroyed a turret.
我こそが伝説である。
เต่าใกล้เกิดครับ จูเลียนยังอยู่บนอยู่นะ
労力なくして得るものなし。
อืมแล้วตกอย่างสวยครับคูฟ้า
Legendary! An ally has been slain.
รอรับครับ ถ้าเขาเอาสุดเราโดดให้เลยนะ
心身統一。
Shut down!
ได้จูเลียนครับ
伝説は永遠に。
An enemy has been slain.
ยังไม่มีแก้แค้นนะเราค่อยๆเล่นนะครับ
Unstoppable!
これが真の男の生き方だ。
ขอป้อมได้หรือเปล่า
労力なくして得るものなし。
Your team destroyed a turret. Request backup. Launch attack.
และจูเลียน
筋肉は鋼のように、骨はダイヤよりも硬い。
ไม่เจอนะเมื่อกี้อยู่ล่างนะครับ
Turtle.
ไม่ใช่อะไรนะครับกลัวจะมาล้าเต่านะ
我こそが伝説である。
เปิดได้ป่ะเพื่อน เห็นคูฟ้าเรียกรวมนะครับเราก็รอนะ อ้าวจูเลียนบนครับเดี๋ยวต้องการป้อมก่อนนะ
伝説は永遠に。心身統一。
น่าอยู่ตรงบัฟส้มเยอะนะครับ จูเลียนอยู่บนนะเพิ่งตีส้มเสร็จครับ
これが真の男の生き方だ。
เดี๋ยวรอเปิดนะ จูเลียนน่าจะ skill หมดแล้วครับ เปิดอย่างดี
労力なくして得るものなし。
แทงอยู่เพื่อน
心身統一。
Your team destroyed a turret.
筋肉は鋼のように、骨はダイヤよりも硬い。
ตีป้อมรัวๆครับ
You destroyed a turret. The Lord.
ไปครับเดี๋ยวเราไปหลอดนะ
Battle spell in cooldown.
ฟิกเกอร์คูฟ่าใช้ไปแล้วนะ เอาละได้นะครับมุมนั้น เปิดหลังให้อยู่เพื่อน
Been destroyed. An enemy has been slain. Monster kill.
จูเลียนไปดันนะ
伝説は永遠に。
ต้องบอกจูเลียนเลือกทิ้งหลอดไปแล้วนะครับเลือกดันดีกว่านะ หลอดใกล้มาแล้วเพื่อน
筋肉は鋼のように、
อืมแล้วโดดไม่โดนนะ
骨はダイヤよりも硬い。
You destroyed a turret.
หยิบเข้าแล้วเพื่อนจบได้ไหม ไม่ได้ก็ถอยก่อนครับศัตรูเกิดหมดนะ
Mega kill! Double kill!
และเลลี่ครับอย่างนี้เราเอาเลยนะ
Down. Shut down. Enemy double.
これが真の男の生き方だ。
ต้องบอกว่าช็อตเมื่อกี้นี่เราหิวเลลี่ไปหน่อยนะจริงๆไม่ต้องเข้าก็ได้นะเมื่อกี้ ulti เข้าไปเลยนะครับ ยังดีนะที่เพื่อนตามนะถ้าเพื่อนไม่ตามนี่น่าจะไม่ได้นะครับ
心身統一。我こそが
จูเลียนนี่น่าจะดันยาวแล้ว
Our turret is under attack.
หลังเจ็บนะ
An enemy has been slain.
ต่อได้ครับศัตรูเขากลับยากนะ
Legendary!
มาลึกกันเกินครับ
You have slain an enemy.
伝説は永遠に。これが真の男の生き方だ。
จบได้ไหมเพื่อน
労力なくして得るものなし。
เลลี่อยู่กับเรานะ
Enemy double kill.
โอเคครับโดนดาบชาสวรรค์เราไปครับ
Slain.
筋肉は鋼のよう。
รอเพื่อน
骨はダイヤよりも硬い。
โอ้โหโดนลาดเรียบร้อย แต่ได้อยู่ไหม
Killing spree!
เดี๋ยวศัตรูยังสวนไม่ได้นะก็คือได้หลอดอย่างเดียวนะครับ
我こそ
ใช้ skill ครบแล้วครับจูเลียน
An enemy has been slain.
จ่ายครบอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
伝説は永遠に。
You have slain an enemy.
เดี๋ยวล็อกเลลี่เลยนะครับ บอกเลยว่าเราปิดจบนะ สวยครับเพื่อน
心身統一。
Slain. You have slain an enemy. You have been slain. Launch attack.
เราบอกว่าเราสุดแล้วนะ น่าจะจบได้นะครับ ต้องบอกว่าคูฟ้าโดดโดนเลลี่จังหวะนี้เราเข้าตามเลยนะคือเราจะเอาเลลี่ให้สุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยเงินค่อนข้างเยอะนะปล่อยให้ยิงนี่อาจจะตายทั้งตี้ได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคาโตนะครับกึ่ง damage แล้วก็กึ่งแทงนะก็พอมี damage นะครับที่สามารถเอาไปล้วง เอ็ม เอ็ม ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับตอนนี้ค่าสิบนะครับตายสามแล้วก็ assist สิบสี่นะ ทำ damage ไป ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับตีป้อมไป สี่พันเก้าร้อย นะแล้วก็แทงไป หกหมื่นแปดพัน นะครับเข้าร่วม fight ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.